สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile วันนี้ครับจะมาเปรียบเทียบโทรศัพท์มือถือ รุ่น Oppo A58 4G กับเจ้า realme C55 4G realme C55 จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือ RAM 6 และก็ RAM 8 วันนี้จะคัดเอา RAM 6 มา เพราะว่าราคาจะใกล้เคียงกัน Oppo A58 เปิดตัวมาเดือนกรกฎาคมปี 2023 ราคาจะอยู่ที่ 6,299 บาท ในส่วนของ C55 เปิดตัวราคาอยู่ที่ 5,999 บาท เปิดมาประมาณเดือนมีนาคมปี 2023 ก็เป็นอีกรุ่นที่ขายดีในท้องตลาดนะครับสำหรับ realme C55 วันนี้ครับเราจะมาเปรียบเทียบสเปค กล้องถ่ายรูป หน้าจอ CPU UI แบตเตอรี่ หน่วยความจำต่างๆ รวมถึงการทดลองงานวิดีโองานถ่ายรูป การทดลองชาร์จแบตเตอรี่ การทดสอบความทนแบตเตอรี่ ทดสอบกระดิ่งลำโพง GPS นำทาง และก็สปีดอินเทอร์เน็ตครับ เป็นการทดสอบทดลองแบบง่ายๆครับ ดูแล้วรู้เรื่อง เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อ อย่างแรกเรามาแกะกล่องกันก่อน เราจะมาดูความสวยงามของเครื่องและก็ของแถมภายในกล่อง มาดูทางด้านความสวยงามของเครื่อง บอดี้ทั้งคู่ครับทำมาจากพลาสติก การดีไซน์โมดูลกล้องด้านหลังก็จะมีอยู่ 2 วงเหมือนกัน วันนี้ครับแอดจะเอาสีเขียวแล้วก็สีทองมาเปรียบเทียบกัน เพราะว่าสีดำจะคล้ายๆกัน เพื่อที่จะได้เห็นภาพอย่างชัดเจน ทั้งสองรุ่นก็มีความสวยความหรูหราเป็นคนละแบบ ทางด้าน Oppo ด้านหลังก็จะโค้งมนจับถือง่าย ส่วนตัวครับชอบ Oppo มากกว่าในเรื่องความจับถือง่ายครับ เพราะว่าด้านหลังจะโค้งเข้าอุ้งมือพอดี ในส่วนของ realme C55 ครับก็ออกแบบมาได้อย่างหรูหรา จุดนี้ตัดสินใจเอานะครับ ชอบใครชอบมัน Oppo บางเพียง 7.99 มิลลิเมตร C55 บางเพียง 7.89 มิลลิเมตรต่างกันนิดเดียว ความยาวเครื่อง 165.6 ทั้ง 2 รุ่นพอๆกันนะครับ ความกว้างก็คือ 75.9 เท่ากันเลย Oppo A58 จะหนักกว่าอยู่ที่ 192 กรัม เทียบกับ 189.5 กรัมของ C55 ในการจับการถือครับพอๆกันเลย ด้านล่างทั้งคู่ครับก็จะมีรูลำโพง USB แบบ Type C มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรให้เหมือนกันเลย ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องใส่ซิม ถาดซิมทั้ง 2 รุ่นสามารถใส่ได้ 2 ซิม ก็คือซิม 1 ซิม 2 และก็ช่อง SD card 1 ตัว ด้านบนเครื่องของทั้งคู่ไม่มีไมค์ตัดเสียงเหมือนกัน มาดูทางด้านของแถมภายในกล่อง ตัวเครื่องทั้ง 2 รุ่นติดฟิล์มใสมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ชอบก็ลอกติดฟิล์มกระจกใหม่ได้ครับ จุดนี้ แต่เยี่ยมเลยครับแถมมาจากโรงงาน ในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีเคสใส หัวชาร์จ 33 วัตต์ สาย USB แบบ Type C คู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิม จุดนี้ให้มาเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ ต่อมาครับมาดูทางด้านจอแสดงผล ทั้งคู่สามารถดู YouTube ความละเอียดสูง 2160p จุดนี้เท่ากันเลยครับ ต่อมามาดูสเปคหน้าจอทั้งคู่จะเป็นจอ LCD ความละเอียดจอจะเป็น Full HD Plus ขนาดของหน้าจอ 6.72 นิ้วเท่ากัน จุดนี้จะพอๆกันเลยครับสำหรับความละเอียดจอและก็ขนาดของจอ มาดูจาก YouTube ความละเอียดสูงครับ ทั้งคู่ให้สีสันสดใสสวยงาม ความสว่างสูงสุดของหน้าจอทั้งคู่ให้มาเท่ากันก็คือ 680 นิต นี่ครับภาพกลางแจ้งพอๆกันเลย ต่อมาดูทางด้าน Refresh Rate ของหน้าจอ A58 ให้มาแค่ 60 Hz ส่วน C55 ให้มาอยู่ที่ 90 Hz จุดนี้ครับความลื่นไหลของหน้าจอ Realme C55 ให้มาเยอะกว่า ก็ยังแปลกใจครับสำหรับราคานี้ทำไม Oppo ให้มาแค่ 60 Hz เรามาลองเล่นมาลองเทียบกันดูได้เลยครับ เรามาลองเข้าแอป YouTube ดูความลื่นไหลของหน้าจอระหว่าง 60 Hz กับ 90 Hz ตรงนี้ต้องลองสังเกตดีๆนะครับ ว่าตัวไหนลื่น smooth สบายตากว่ากัน ก็มาสรุปในเรื่องของหน้าจอ A58 ก็จะต่างกับ Realme C55 แค่ Refresh Rate ของหน้าจอเท่านั้นครับ Realme C55 ให้มาเยอะกว่า ต่อมาครับมาดูทางด้านหน่วยปฏิบัติการ ทางด้าน Oppo A58 เวอร์ชัน Android ก็จะเป็นเวอร์ชัน13 ครอบทับด้วย UI ของ Oppo คือ Color OS เวอร์ชัน13.1 ในส่วนของ Realme C55 ก็จะเป็นเวอร์ชัน Android 13 เหมือนกัน รันมาด้วย Realme UI 4.0 สังเกตจากหน้าตาที่เห็นไหมครับ ทั้งสองค่ายจะคล้ายๆกัน เราเรียกแบบบ้านๆก็คือเป็นค่ายพี่ค่ายน้องกันนั่นแหละครับ อุปกรณ์ทุกอย่างจะคล้ายๆกัน ต่างแค่พวกไอคอนของเมนูธีมด้านหลังตรงเวอร์ชัน UI ครับ รุ่นนี้แทบจะไม่ต่างกันเลย ต่อมามาดูทางด้าน CPU หรือว่าหน่วยประมวลผล Oppo A58 ให้เป็น Helio G85 ในส่วนของ Realme C5 จะเป็น MediaTek Helio G88 มาดูทางด้านการ์ดจอหรือว่า GPU จะเป็นตัว Mali G52 ทั้ง 2 เครื่องเหมือนกันเลยครับ ทั้ง 2 รุ่นให้แรมมาอยู่ที่6 GB เท่ากัน และก็สามารถปรับขยายแรมได้อีกสูงสุดก็คือ6 GB เท่ากัน ความจำ 128 GB เท่ากัน เรามาลองทดสอบคะแนนAnTuTu การทดสอบครับ คะแนนของ Realme C55 ได้เยอะกว่าก็คือ 280,562 คะแนน มากกว่า Oppo A58 อยู่ที่ 246,497 คะแนน ก็สรุปง่ายๆเลยครับ Realme C55 ดีกว่านิดหน่อย มาครับหัวข้อนี้จะมาทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตเป็น Wi-Fi 5 GHz ทั้ง 2 รุ่นสามารถรองรับ Wi-Fi 2.4 GHz และก็ 5 GHz ได้ครับ เริ่มทดสอบกันเลยว่าเครื่องไหนจะแรงกว่ากัน โดยใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ เป็น Wi-Fi ตัวเดียวกันเลย มาสรุปผลเฉลี่ยของสปีดกันได้เลย
ดาวน์โหลดอยู่ที่ 49.12 เมกะไบต์ per sec อัปโหลดจะอยู่ที่ 90.53 เมกะไบต์ per sec C55 ดาวน์โหลดได้เยอะกว่าอยู่ที่ 140.5 เมกะไบต์ per sec อัปโหลดจะอยู่ที่ 124.6 เมกะไบต์ per sec สำหรับการทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตของ Wi-Fi 5 GHz C55 เร็วกว่า
ต่อมามาทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตโดยใช้เน็ตซิม จะเป็นซิมเบอร์เดียวกันครับ 30 เมกะไบต์ไม่ลดสปีดเป็นของค่ายทรูครับ เป็นซิมของแอดเองนี่แหละ มาเริ่มทดสอบกันได้เลย เริ่มจาก Oppo A58
ก็มาสรุปผลกันได้เลยครับ A58 ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ 23.03 เมกะไบต์ per sec อัปโหลดจะอยู่ที่ 14.12 สำหรับเน็ตซิม C55 ดาวน์โหลดได้อยู่ที่ 7.66 เมกะไบต์ per sec อัปโหลดจะอยู่ที่ 7.43 เมกะไบต์ per sec
จุดนี้ครับ ถ้าใส่ซิมเล่นเน็ต Oppo A58 ดีกว่า เราจะมาลองทดสอบโหลดแอปพร้อมกัน 10 แอป
ครับ ตอนนี้เราจะมาลองทดสอบโหลดแอปพร้อมกัน 10 แอปต่อเนื่องนะครับ เป็นแอปเดียวกัน เราจะมาดูว่ารุ่นไหนโหลดได้เร็วกว่ากันครับ เสร็จก่อนกัน เริ่มจาก LINE นะครับ แอปที่ 1 ครับ LINE ตั้ง ตอนนี้ครับ realme C55 ครับ โหลดแอปได้เร็วกว่า
มาดูทางด้านสเปคกล้องหน้าและก็กล้องหลัง Oppo A58 ให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ซึ่งน้อยกว่า realme C55 ให้มาอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ช่วยครับก็จะเป็นเลนส์ depth อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเท่ากัน พร้อมกับแฟลช LED เหมือนกัน ก็ตามสเปคกล้องหลังครับ Realme ดีกว่า มาดูภาพจริงกันได้เลย มาดูภาพดอกไม้จากด้านหลัง realme C55 ครับ ดอกไม้ดูชัดเจนกว่า สีสดใสกว่า รูปต่อมาก็จะเป็นรูปนางแบบตัวน้อยคนเดิม ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องหน่อยนะครับ ส่วนตัวรูปนี้ชอบ realme C55 มากกว่า ดูสดใสดูชัดเจนกว่านิดนึง โป้ก็จะออกไปโทนขาวๆ แต่รายละเอียดภาพรายละเอียดคิ้วครับ เหมือนคิ้วน้องจะบางลง ส่วนอีกรูปครับก็จะเป็นรูปโหมดรูปคน หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอนั่นแหละครับ รูปนี้ส่วนตัวแอดก็ชอบ realme C55 ภาพด้านหน้าดูชัดเจนหลังเบลอดีกว่า มาดูการซูมทั้ง 2 รุ่น ทั้ง 2 รุ่นซูมได้สูงสุดก็คือ 5x รูปแรกครับก็จะเป็น 1x รูปตรงกลางจะเป็น 2x รูปสุดท้ายครับก็จะเป็น 5x กล้องหลัง realme C55 ที่ให้มา 64 ล้านครับ ดูชัดเจนมากกว่า มาดูทางด้านความละเอียดของกล้องหน้า ทั้งคู่ให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเท่ากันเลย ดูตัวอย่างรูปถ่ายที่ได้กันเลยครับ รูปแรกเป็นรูปหน้าชัดหลังเบลอโหมดบุคคล Oppo ก็จะออกไปแนวขาวๆซีดๆหน่อย ส่วน Realme ก็จะเข้มดำจะชัดเจน แต่ผิวหนังจะติดโทนแดงนิดนึง จุดนี้ตัดสินใจเอานะครับ ชอบโทนแนวสีไหนเช่นเดียวกับรูปนี้ครับ เป็นรูปจากกล้องหน้า ทางด้าน Oppo ก็จะดูขาว ส่วน C55 ครับก็จะดูเข้ม ก็ลองตัดสินใจเอานะครับ จุดนี้ชอบใครชอบมัน ชอบ beauty ขาวๆก็ไป Oppo ชอบสีสดใสเข้มๆก็มา Realme ต่อมาเราจะมาเปรียบเทียบงานวิดีโอจากด้านหน้า
ตรงนี้จะเป็นงานวิดีโอจากกล้องหน้านะครับ 1080p 30 เท่ากันเลย เดี๋ยวเรามาลองดูภาพกันได้เลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดลองวิดีโอหน้าครับ 1080p 30 เฟรมต่อวินาที ยืดแขนไปสุดๆเลยครับ นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
มาดูคลิปงานวิดีโอจากด้านหลังกันได้เลย
ครับตอนนี้มาทดลองถ่ายวิดีโอจากด้านหลังนะครับ 1080p 30 เฟรมต่อวินาที นี่ครับจะมาถ่ายเด็กๆ อ้าวจากกล้องหลังอยู่นะครับ 1080p 30 เฟรมต่อวินาที ด้านซ้ายจะเป็น Oppo A58 4G ด้านขวาจะเป็น realme C55 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เป็นการทดลองไมค์ไปด้วยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ตอนนี้ลองวิ่งดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 8 9 0
ต่อมามาดูทางด้านกระดิ่งหรือว่าลำโพง A58 ให้มาเป็นลำโพงคู่ C55 ให้มาเป็นลำโพงเดียว A58 ปรับวอลลุ่มเสียงสูงสุดได้ถึง 300% มาลองฟังเสียงแล้วก็วัดเดซิเบลกันได้เลย อย่างว่าครับสรุปได้เลย เสียงของ Oppo A58 เสียงดีเบสออกดังกว่าอย่างชัดเจน จุดนี้ยกให้ Oppo ไปเลยครับ มาครับมาลองทดสอบ GPS หรือว่าระบบนำทาง เรามาทดลองกันเลยครับว่าเครื่องไหนเข้าได้เร็วกว่ากัน ก็มาสรุปผลการทดลองได้เลยครับ ทั้ง 2 รุ่นพอๆกัน แทบจะไม่ต่างกันเลยครับ ในเรื่องการนำทาง GPS ต่อมาเราจะมาทดลองความทนทานของแบตเตอรี่ โดยแบตทั้งคู่ครับให้มา 5,000 มิลลิแอมเท่ากัน การทดลองเราจะทดลองแบบบ้านๆง่ายๆ โดยเราจะเปิด YouTube ทิ้งไว้ โดยตั้งค่าแสงจอให้เท่ากัน ปรับ volume ให้เท่ากัน ใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกัน ตอนนี้แบตทั้งคู่ครับอยู่ที่ 100% เท่ากัน ก็การทดลองเป็นการทดลองจริงๆ จากงานสดๆ ไม่มีอวยค่ายใดทั้งสิ้นครับ จัดไปเต็มๆเลย ไป 1 ชั่วโมง 14 นาที Oppo A58 ลดลงเหลือ 99% Realme C55 ลดลงเหลือ 97% มองดูแล้วครับ ทนทานใช้ได้เลยสำหรับการทดลองนี้ Oppo A58 ทนกว่า แต่มองดูแล้วครับ ทนทั้งคู่ การแค่ 2% อาจจะเกิดจากความคลาดเคลื่อนในการทดสอบ มาดูทางด้านระบบชาร์จ ทั้ง 2 รุ่นชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์เท่ากัน เอาง่ายเลยครับ ใช้เป็นหัวชาร์จชุดเดียวกันเลยต่างแค่ยี่ห้อนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จดูนะครับ ว่ารุ่นไหนจะชาร์จได้เร็วกว่ากัน ก่อนชาร์จ Oppo A58 มีแบตอยู่ที่ 20% C55 มีแบตอยู่ที่ 25% เราจะทำการทดลองชาร์จพร้อมกันอยู่ที่ 10 นาที เป็นการทดลองแบบง่ายๆครับ มาสรุปผลกันได้เลย Oppo A58 เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 12% Realme C55 เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 14%มากกว่าอยู่ที่ 2%จากการทดลองนี้ Realme C55 ชาร์จเร็วกว่า Realme C55 ยังมีจุดเด่น คือเจ้ามินิแคปซูลครับ เวลาชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าแบตจะหมด มันก็จะเตือนขึ้นมาแบบนี้นั่นแหละครับสำหรับจุดนี้ก็ดูสวยดูแตกต่างดีครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ